แหน่งได้คือต้องผิดกฎหมาย ถ้าจะออกจากตำแหน่งเพราะผิดจริยธรรมต้องเป็นผู้แทนประชาชนเป็นคนบอกก็คืออภิปรายซักฟอกในสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะนายกชักจะไม่ไหวอย่างนี้จริยธรรมไปไม่ไหวเอาออกอ่ะนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้แทนประชาชนโดยตรงเป็นคนไปวัดแต่ถ้าท่านเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน3คนเป็นตุลาการ9คนเป็นปปช5คนคุณจะมาใช้มาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมในเชิงนามธรรมแบบนี้ นอกจากมันวัดยากแล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการสองมาตรฐานขึ้นมาเพราะเราไม่รู้ครับว่ามันวัดกันยังไง คดีคุณสมัครนี่ถ้าเกิดให้ศาลให้คะแนนตั้งแต่เต็ม10ถึง0เนี่ยการไปทำกับข้าวนี่มันวัดยังไง แล้วคุณอภิสิทธิ์ล่ะเคยไปเป็นทหารนะครับแล้ววันนี้ถูกกระทรวงกลาโหมสั่งปลดเนี่ยแล้วคุณจะให้คะแนนยังไง10ถึง0เนี่ย มันก็จะเกิดความวุ่นวายอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาใครก็ตามที่ถามว่าองค์กรอิสระจำเป็นต้องมาดูแลจำเป็นครับแต่ดูแลตามข้อเท็จจริงและกฎหมายผิดก็คือผิดนะครับถูกก็คือถ้าไม่ผิดแม้จะน่าเกลียดมันก็ไม่ผิดแหละครับเพราะถ้ามันไม่ผิดแต่มันน่าเกลียดคนจะไปเล่นงานได้ก็คือประชาชนครับเอือมระอาไม่อยากเลือกหรือกดดันให้ผู้แทนตัวเองเนี่ยไปดำเนินการถอดถอนอะไรไม่ไว้วางใจมันยากครับในระบบการเมืองปัจจุบันในสหรัฐอเมริกาบิลคลินตันนะครับจะเกือบถูก impeachment แล้วนะครับสภาล่างเตรียมพร้อมแล้วนะครับพร้อมผ่านแล้วนะครับปรากฏสภาบนมีเสียงเดโมแครตก็ยังไม่ผ่าน นั่นขนาดเขาสุดท้ายยอมรับนะครับว่าทำพฤติกรรมอย่างไรก็ยังไม่ผ่านแต่สุดท้ายวันนี้ก็ยังกลับมาได้เพราะอะไรเขาใช้ มาตรฐานประชาชนถ้าประชาชนยังยอมรับได้ วันนี้เขาก็ยังกลับมาช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยเฮอริเคนมาทำ Clinton Initiatives ประธานาธิบดีโอบามาก็ยังกล่าวสรรเสริญยกย่องมาเป็น speaker ได้โอ้ฟังอีกฝั่งตรงข้ามก็เกลียดชังแต่ถามว่าเขาอยู่ด้วยกันได้ไหมก็อยู่กันได้นะครับเพราะเขาแยกแยะออกระหว่างเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งต้องอาศัยกระบวนการทางการเมืองในการเข้าไปตัดสินกับเรื่องของศาลเรื่องขององค์กรอิสระที่จะใช้อำนาจเข้ามาชี้ผิดชี้ถูกให้คุณให้โทษสั่งคนจำคุก พูดตรงนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างคุณทักษิณขึ้นมาแล้วกันเผื่อมีใครถูกถามจะได้ตอบมาได้ คดีหลายคดีนี้นะครับผมคิดว่าเป็นคดีที่มีปัญหามากว่าศาลเองหรือองค์กรอิสระเองเนี่ยสับสนว่าคำว่ามาตรฐานจริยธรรมคุณธรรมกับเรื่องความผิดความชอบตามกฎหมายอยู่ตรงไหน เอาผมยกตัวอย่างที่อาจจะง่ายหน่อยแล้วกันก็คือคดีแก้ไขภาษีโทรคมนาคมจำได้ไหมครับไม่ใช่แก้ไขภาษีคดีสรรพสามิตภาษีโทรคมนาคมด้วยคดีแก้ไขให้มีการ ถือหุ้นก่อนจะขายหุ้นเทมาเซ็กซึ่งเป็นข่าวใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นบริษัทมือถือไทยเช่น AIS True นะครับหรือ DTAC ในสมัยก่อนเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ครับว่า ต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาถือหุ้นเกินครึ่งไม่ได้นะครับ กินครึ่งหนึ่งไม่ได้เอาพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆเลยเกินครึ่งไม่ได้ เช่นถ้าเกิดคุณมีหุ้นอยู่1 ล้านคุณจะมาถือเกิน500,000ไม่ได้นะ อีกครึ่งนึงเป็นของคนไทยนะเกินกึ่งหนึ่งนะครับของคนไทย ปรากฏคุณทักษิณบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามาแก้กฎหมายให้ต่างชาติเข้ามาถือหุ้นได้สัก 75% ได้ไหม นะครับถ้ามีหุ้นอยู่ล้านหนึ่งเนี่ยต่างชาติเข้ามาถือ 750,000 ก็ได้นะครับ ก็ในสมัยคุณทักษิณไม่ได้พูดเองนะครับสภานิติบัญญัติในเวลานั้นก็มีการแก้กฎหมาย ไม่ได้แก้เพื่อ AIS เจ้าเดียวแต่ก็ใช้กันทุกคนครับคุณจะเป็นใครที่ไหนอย่างไร AIS DTAC ทรูหรือใครก็ตามถ้าคุณอยากจะขายหุ้นในต่างชาติคุณขายได้สูงสุดถึง 75% คนก็ตั้งคำถามอย่างนี้คุณทักษิณส่งพรรคเพื่อไทยไปช่วยแก้กฎหมายเพื่อจะทำให้ AIS ชินคอร์ปได้กำไรจากการขายหุ้นให้เทมาเส็กใช่ไหมเพราะถ้าเกิดกฎหมายไม่ถูกแก้เนี่ยคุณขายได้สูงสุดก็ไม่เกินครึ่งนึงไง ถ้าคุณมีหุ้นอยู่ล้านเนี่ยคุณขายได้มากสุดก็ไม่เกิน500,000แต่พอแก้กฎหมายแล้วโอ้โหได้ตั้ง 750,000ก็มีโอ้โหนี่คือการทุจริตเชิงนโยบายนี่คือการเอื้อผลประโยชน์ นะครับช่วยเหลือพวกพ้อง กลับมาตั้งสตินิดหนึ่งครับ หนึ่งเลยคุณทักษิณเนี่ยนะครับไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไรในชินคอร์ปแล้วหุ้นเองก็ไม่ได้ถือโดยตรงในการลักษณะที่จะไปมีส่วนได้ส่วนเสียแล้วบางคนบอกก็ไม่เห็นสำคัญเลยก็ญาติพี่น้องคนใช้อะไรก็ยังถือให้อยู่ อ่ะถามต่อครับว่า แล้วถ้าเกิดคุณจะมาถกเถียงกันว่าไอ้ 75% 50% เนี่ยมันเข้าข่ายทุจริตหรือไม่ถ้าจะดูทุจริตหรือไม่นี่ข้อเท็จจริงก็ต้องชัดนะครับว่าเอื้อรายใดรายหนึ่งช่วยคนคนเดียวช่วยบริษัทตัวเองบริษัทที่ตัวเองเคยเป็นผู้สร้างขึ้นมาแต่พอเป็นคู่แข่งตัวเองนะครับเช่นทรูดีแทคไม่ช่วยก็ไม่ใช่อีกก็เพราะว่ามัน แก้ไขสำหรับทุกคนอันนั้นไปถามนักเศรษฐศาสตร์บอกมันแย่นักเหรอการให้ต่างชาติเข้ามาถือหุ้นเนี่ย มันแย่นักเหรอกลัวเขาจะไป spy มือถือเราเหรอบอกว่าจะ spy เขาไม่ต้องมานั่งถือหุ้นที่เสียเวลานะครับเพราะมีเทคโนโลยีที่จะ spy ง่ายกว่านั้นตั้งเยอะ บางคนก็บอกมันคือเสรีนิยมประชาธิปไตยคือการแข่งขันเสรีทางการค้า เอาเงินฝรั่งมาลงทุนเงินมันก็มาเกิดเป็นเงินสร้างงานสร้างเครือข่ายสร้าง 3G ซึ่งเพิ่งจะมาถึงเร็วนี้เนี่ยนะครับเขาบอกไม่เห็นจะผิดอะไรตรงไหนเลยการจะไปขายหุ้นในต่างชาติบางประเทศก็เปิดเสรี 100% ก็ยังมีนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ยังถกเถียงกันได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยในทางเศรษฐศาสตร์ในทางการเมืองในการเงินมันดีหรือไม่ดีกับประเทศไทยแต่ bottom line หรือว่าคำตอบสุดท้ายตรงนี้ครับ คำตอบสุดท้ายตรงที่ว่าถ้าคุณเห็นว่าวิธีที่ไปแก้กฎหมายให้ถือหุ้นในโทรคมนาคมได้มากขึ้นจนมีคนมองว่าส่งผลให้ขายหุ้นในเทมาเส็กได้มากขึ้นเนี่ยมันผิด คำถามคือมันผิดอะไร มันผิดจริยธรรมมาตรฐานตามที่คุณมองเป็นการส่วนตัวหรือมันผิดกฎหมาย ถ้าตอบผิดกฎหมายเนี่ยผมต้องกลับไปเรียนใหม่เลยนะครับว่าผมค้นไม่เจอมันเขียนไว้ตรงไหนว่าห้ามสภานิติบัญญัติแห่งชาติแก้ไขกฎหมายไม่มีนะครับ ถ้าแก้ไขแล้วเลือกปฏิบัติได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าแก้ไขตามปกติและใช้กับทุกคนเนี่ยไม่มีตรงไหนห้ามไว้ ถ้าบอกว่าผิดคุณธรรมจริยธรรมก็เหมือนไปเเอื้อบริษัทที่ตัวเองเคยสร้างขึ้นมาเอาพวกอันนั้นมองได้ครับมองได้เพราะแต่ละคนย่อมมีมาตรฐานไม่เหมือนกันแต่ไม่มีมาตรฐานไหนที่จะมาบีบบังคับให้องค์กรที่เป็นองค์กรตรวจสอบเอามาตรฐานเหล่านั้นที่ของอะไรของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง10 คน 20 คน100 คนล้านคนมาใช้ประหนึ่งเป็นกฎหมายที่มาจากประชาชนผ่านการเลือกตั้ง เพราะถ้าเกิดมาตรฐานนั้นต้องมาเป็นกฎหมายคุณต้องให้สภาไปเขียนกฎหมายไว้ครับว่าต่อไปนี้ห้ามมีสภานิติบัญญัติแก้ไขกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทโทรคมนาคมคุณไปเขียนไว้ครับแต่ถ้าคุณไม่เขียนไว้ มันอาจจะผิดใจผิดมาตรฐานของคุณแต่ถามว่ามันผิดกฎหมายมันไม่ผิด ถามว่าทำไมผมต้องแยกสองเรื่องนี้ให้ออก เพราะถ้าเกิดเราไม่แยกสองเรื่องนี้ให้ออกนะครับประชาชนจะไม่มีทางตื่นตัวได้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วมาตรฐานที่แท้จริงทางคุณธรรมจริยธรรมที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร เพราะอะไรครับเพราะมันจะถูกลากจูงโดยคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอำนาจนอกระบบเข้ามานะครับและคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับที่ไม่พอใจกับอำนาจนอกระบบเนี่ยจะไม่ต้องไปเสียเวลากับคุณทักษิณครับไม่ต้องไปเสียเวลาตรวจสอบคุณทักษิณครับเพราะมันต้องมาเสียเวลาตรวจสอบไอ้คนที่ไปเอาคุณทักษิณออกจากตำแหน่งฟังลองฟังใหม่นะฮะคนที่รักประชาธิปไตยคนที่ห่วงใยประเทศไทยตั้งแต่ปี 2549 ที่มีการรัฐประหารขึ้นมาเนี่ย แทนที่จะเอาเวลาไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ว่าคุณทักษิณทำดีทำไม่ดีนะครับนโยบายนี้ใช้ได้ใช้ไม่ได้เสียไม่มีเวลาเลยครับเพราะต้องเอาเวลาไป กับการทวงความยุติธรรมให้กับคนที่ถูกรัฐบาลฆ่าที่ราชประสงค์ต้องไปเอาเวลาไปใช้กับคนที่ไปรัฐประหารนะครับว่าคนเหล่านี้จะกลับเข้าสู่กระบวนการธรรมได้หรือไม่ เพราะว่าการที่ไปใช้มาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมมาอ้างเพื่อจะไปทำลายระบอบประชาธิปไตยนี่นะครับมันทำให้เวลาที่สังคมจะใช้ในการตรวจสอบคนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันหายไปครับ ที่บอกว่านักวิชาการหลายคนนั้นเป็นนักกฎหมายคนนั้นเป็นเสื้อลงเสื้อแดงความจริงไม่ใช่หรอกครับ อย่างอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับก่อนที่คุณทักษิณจะถูกรัฐประหารเนี่ยอาจารย์วรเจตน์เป็นนักกฎหมายคนหนึ่งนะที่วิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณอย่างร้อนแรง แต่ปรากฏพอเกิดรัฐประหารขึ้นมาแล้วเนี่ยแทนที่กลุ่มนิติราษฎร์จะถูกตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบรัฐบาล เสียเวลาครับไม่มีเวลาครับเพราะต้องไปเสียเวลากับการตรวจสอบคนที่ทำลายประชาธิปไตยเพราะมันเป็นปัญหาที่เร่งด่วนกว่า การเอาระบอบนอกระบบนะครับการทำรัฐประหารการไป ใช้มาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมตามใจฉันและทำเสมือนว่าเป็นกฎหมายของประชาชนทุกคนเนี่ย มันไม่ได้แก้ปัญหาแต่มันทำให้ปัญหามันแรงมากขึ้นเพราะถ้าคุณทักษิณดีจริงเนี่ยนะครับก็ต้องให้โอกาสพิสูจน์ฝีมือครับถ้าคุณทักษิณชั่วไม่ดีอย่างที่เขาว่าคุณต้องเอาข้อเท็จจริงออกมากางนะครับปรากฏว่าตอนนั้นนึกก่อนกลับไปก่อนปี 49 เนี่ยนะครับเราจำได้ไหมครับคุณทักษิณพูดว่าอะไร คุณทักษิณถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงจากหลายฝ่ายรัฐมนตรีคีแมนหลายคนเริ่มกระโดดหนีเริ่มลาออกจากครม.ปรากฏคุณทักษิณเปรยออกมาครับว่าถ้ายุบสภาครั้งนี้เลือกตั้งมาแล้วจะรับตำแหน่งครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่เอาตำแหน่งอีกแล้ว ขณะที่ความจริงนะเวลานั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องพูดนะครับ แต่เป็นว่าท่านถูกกดดันท่านถูกภาวะทางการเมืองกดดันแต่เป็นการกดดันภายในระบบนะครับในเวลานั้นมันอาจจะมีสัญญาณระบบมา แต่ปรากฏว่าพอมีการเล่นนอกระบบปุ๊บเนี่ยนะครับคำพูดนั้นลืมได้เลยครับ เพราะเวลานี้เนี่ยมันไม่สำคัญนะครับคุณทักษิณจะกลับมาเป็นนายกหรือไม่แต่มันสำคัญที่ว่า คุณทักษิณถูกเอาออกไปอย่างถูกต้องหรือเปล่า เห็นไหมครับว่าถ้าคุณต้องการจะตรวจสอบว่าคุณทักษิณเป็นนายกที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับ การไปดึงอำนาจนอกระบบการไปเอาองค์กรอิสระเอาศาลมาเล่นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมแบบมั่วๆซั่วๆเนี่ยนะครับใช้มาตรฐานตามใจฉันเนี่ย มันทำให้การตรวจสอบคุณทักษิณทำได้ยากขึ้นเพราะพวกเราก็ต้องมางุมมางานหลาเสียเวลาการแก้ปัญหาแก้ปมที่ผมสร้างขึ้นมาตรงนี้แทนที่จะเวลาเนี่ยไปตรวจสอบดูว่าไอ้ตกลงเนี่ย4 ปีซ่อม4 ปีสร้างเนี่ย4 ปีซ่อมเหมือนดูกับซ่อมเอ๊ะแต่สร้างนี่สร้างเพื่อใครยังไม่ได้ถามเลยเพราะยังไม่ได้เห็น ก็จะมีคนถามว่าถ้าเกิดคุณคิดอย่างนี้เนี่ยคุณก็ปล่อยให้เขาโกงกินไปเรื่อยๆเหรอจะมีคนถามนี้ประจำเลยนะครับ ผมก็ต้องตอบถามง่ายๆว่าเอ๊ะแล้วคุณคิดว่าสติปัญญาของคนไทยทั่วไป โง่เขลาเต่าตุ่นขนาดที่ว่าจะปล่อยให้นักการเมืองคนเดียวหรือคนสองคนเนี่ยกินจนไม่เหลืออะไรได้เลยหรือ คุณคิดว่าคนไทยเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าคุณคิดว่าคนไทยเป็นอย่างนั้นนี่นะครับประชาธิปไตยใช้ไม่ได้นะครับแล้วคุณไม่ต้องไปเฮกับดอนเมืองที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เข้ามานะครับไม่ต้องไปเฮกับหม่อมสุขุมพันธ์ชนะการเลือกตั้งกทมนะครับไม่ต้องเฮการเลือกตั้งใดๆเลยเพราะคุณคิดว่าคนไทยโดยสามัญสำนึกแล้ว ไม่ฉลาดพอที่จะเรียนรู้ว่านักการเมืองไหนดีไม่ดีด้วยตัวเองได้เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ต้องใช้ประชาธิปไตยสิครับ แต่ปรากฏว่าเวลาพรรคคุณชนะหรือพวกคุณชนะคุณดีใจแต่เวลาคนอื่นชนะบอกประชาชนโง่ถูกซื้อเสียงไอ้ผมว่าแบบนี้มันก็ง่ายไปหน่อยนะครับ ถามว่าซื้อเสียงมีไหมมันก็คงจะมีแหละครับแต่ถามว่าทุกคนไหมผมไม่เชื่อผมอย่างน้อยคนในบ้านผมไม่มีใครมานั่งเสียเวลากันซื้อเสียงขายเสียง แต่สิ่งที่มันใหญ่กว่านั้นสิ่งที่มันเป็นโจทย์ที่ใหญ่กว่านั้นก็คืออย่างนี้ครับ การเลือกตั้งเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความผิดพลาด ถามว่าโอบามาสัญญาไว้เยอะแยะครับจะเปลี่ยนแปลงมี change นะครับมี hope จะปิดคุกกัวตานาโมนะครับจะมี health care ที่สมบูรณ์แบบนะครับผลักไปข้างหน้าได้โดยไม่ต้องมีไรเดอร์ข้อยกเว้นอะไรก็ตาม ปรากฏว่าถึงวันนี้กัวตานาโมก็ปิดไม่ได้นะครับเคยโจมตีรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับว่าใช้อำนาจ Patriot Act ในการไปควบคุมดูแลสอดส่องประชาชนจนเกินไปวันนี้ก็มีข้อครหาว่าไอ้คุณสโนเดนออกมาคายข้อมูลออกมาคุณก็ทำเหมือนกันไม่ใช่เหรอคุณบอกวันนั้นคุณส่งทหารไปตายในอิรักโอ้วันนี้คุณส่งเป็นโดรนไปทหารตายน้อยลงแต่ประชาชนของชาติอื่นตายมากขึ้น ประชาธิปไตยถูกออกแบบมาให้ต้องมีการตรวจสอบตัวเองตลอดเวลาครับมันย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ผมพูดตอนแรกเลยเหมือนที่ผมพูดว่าเสื้อแดงต้องตรวจสอบกัน แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นประชาธิปไตยแบบหน้ากากขาวที่ไม่กล้ายอมรับก็ว่าเป็นเสื้อเหลืองหรืออยากเป็นเสื้อเหลืองแต่เห็นปัญหาเสื้อเหลืองแต่ไม่อยากพูดเก็บเอาไว้นะครับไปตั้งอะไรใหม่ขึ้นมาไม่รู้นี่นะครับมันไม่ต่อเนื่องมันขาดพลวัต เห็นไหมฮะมันโยงกันว่าถ้าเราจะพูดเรื่องระบอบรัฐธรรมนูญระบอบที่เราเป็นเจ้าของอำนาจมันต้ เริ่มจากตัวเราเนี่ยมาตรฐานที่ต้องตรวจสอบกัน ปรากฏระบอบรัฐประหารเนี่ยมันทำให้ประชาชนไม่อยากจะตรวจสอบคุณทักษิณครับ เพราะมันถูกตัดสินไปโดยคนกลุ่มเล็กๆไปแล้วนะคนทำรัฐประหารเขาตัดสินให้เรียบร้อยแล้วคนนี้เป็นคนไม่ดีต้องเอาออกจากตำแหน่ง เชื่อไหมครับว่าถ้าสมมติคุณทักษิณไม่ดีจริงเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องปล่อยให้ประชาชนที่อาจจะชอบคุณทักษิณในปี 49 หรือยังชอบอยู่ในเวลานั้น เห็นผลงานต่อไป ถ้าคุณทักษิณไม่ดีจริง หรือสุดท้ายไม่ได้สามารถทำตามสัญญาได้จริงเนี่ยนะครับ คนที่ลำบากไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียวนะครับ คนที่ลำบากคือตระกูลชินวัตรนักการเมืองที่ขึ้นมาใช้นามสกุลเดียวกับคุณทักษิณ คนที่เป็น key man ของพรรคไทยรักไทยเวลานั้นที่อยากจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป ก็ต้องตอบคำถามสังคมไม่ได้ว่าทำไมคุณไปสนับสนุนคนที่โฆษณาว่าเยอะทำอะไรไม่ได้ล่ะ แต่ถ้าเวลาผ่านไปคุณทักษิณทำได้ดีมากทำได้ดีจริงประสบความสำเร็จก็โชคดีประเทศไทยเราก็ได้คนดีที่เก่ง แต่ถ้าคุณทักษิณดีบ้างไม่ดีบ้าง ถูกด่าถูกว่าเพราะมีข้อเสียเยอะแต่ข้อดีของเขาก็มีซึ่งมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะฮะจะมีใครประเสริฐทุกอย่าง ถ้าไม่มีการรัฐประหารในเวลานั้นเกิดอะไรขึ้นครับ คุณทักษิณก็ต้องปรับตัว อะไรที่ดีต้องทำต่อไปอะไรที่ถูกกดดันต้องให้แก้ไข ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเอง แต่รัฐประหารทำลายโอกาสเหล่านั้นทั้งหมดเลยครับ